สวัสดีครับ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอนันต์จุนไกรวันสุจริตนะครับ หัวหน้าหน่วยความปลอดภัย บริษัทอายิโนโมโตะโรงงานจังหวัดกำแพงเพชรก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ สถานประกอบการทุกบริษัทนะครับที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะครับจังหวัดกำแพงเพชรเองทราบว่าได้รับหลายบริษัทเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับทางบริษัทอายิโนโมโตะของเราเองปีนี้ก็ได้รับรางวัลต่อเนื่องนะครับสถานประกอบการต้นแบบดีเด่นเป็นปีที่19แล้ว อีกทั้งเรายังได้รับรางวัลเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพดีเด่นระดับประเทศนะครับด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับสำหรับทางบริษัทเองก็มีความ มุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนานะครับมาตรฐานด้านความปลอดภัยให้มันดีขึ้นเราจะพัฒนามุ่งมั่นไปเรื่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะทำให้ทางเป็นสถานประกอบการที่น่าอยู่น่าทำงานปลอดภัยปลอดโรคนะครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงแรงงานทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับที่จัดให้มีพิธีถึงแม้ว่า เป็นพิธีถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ยังมีพิธีการเล็กๆให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับและความภาคภูมิใจให้กับสถานประกอบการทุกบริษัทนะครับเราก็หวังว่าถ้าหากสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะครับเราคงจะได้พบกันงานใหญ่อีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสุวิมลดวงแข หัวหน้าแผนกอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยบริษัทเบียร์ไทย 1991 จำกัดมหาชน จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกระทรวงแรงงาน สำนักสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในปีนี้ทางบริษัทเบียร์ไทยเอง ได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่นด้านความปลอดภัยเป็นปีที่ 4 ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ทาง กระทรวงแรงงานเองได้จัดทำเป็นมาตรฐานด้านอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะคะ ให้ทางบริษัทรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้นำไปเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติงานมาอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงยังสร้างแรงจูงใจผลักดันให้เราเนี่ยดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์การระบาดในปัจจุบันนะคะของโควิด -19 เรายังทราบกันอยู่ว่ายังคงระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงกระนั้นในสถานการณ์แบบนี้เองอะค่ะ ทางบริษัทเบียร์ไทยนะคะ ได้ มุ่งมั่นที่จะดำเนินการนะคะ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัยหรือกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงแรงงานนะคะ ได้ดำเนินการตามหลัก Good Factory Practice ค่ะ ก็ได้รับรองมาตรฐานนะคะ ซึ่งก็ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการก็คือ เพื่อให้แรงงานเรามีสุขอนามัยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นถึงเราจะได้รับปีแรกนะครับ และปีต่อๆไปเราก็มีนโยบายและโครงการที่จะขอรับรองเป็นประจำทุกปีไป เพื่อให้มีการพัฒนาและแก้ไขข้อบกพร่อง หรือข้อที่ยังไม่สมบูรณ์ในปีที่ผ่านมาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อความปลอดภัยของพนักงานโดยส่วนรวมครับ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสรไม่เสื่อมคลาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ